โอเคครับผมมาใส่ดักหนูอีกแล้วครับอีกวันหนึ่งครับ ไปสองวันติดแล้วครับช่วงนี้ มากันสองคนครับวันนี้ ทีมงานครับ จะหมานไหมเนาะวันนี้ ร่างกายก็ยังล้าๆอยู่เลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใส่ดักหนูก่อนครับผม โอเคครับผมไป พยายามดักหนูกันครับ วันนี้ได้สักหางหนึ่งก็ดีใจแล้วครับ หมายเหมือนจะสวยครับแต่ว่า เขาใส่เยอะครับ ทั้ง อ่อย ยิงทั้ง ใส่กับดักครับ ฐานแรกครับ ยังไม่มาครับ โอเคครับผม จะมีเต็มด้วยถ่ายรับชมนะครับ ขอบคุณครับ แต่ขาดครับ โอ้โห ดูพันครับ ดักจมน้ำเลย เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเป็นตัวอะไร โอ้หนูอีกแล้ว โอ้ไม่อยู่ครับ โอ้ย โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ โอ้อันนี้เหมือนจะขาดอีกแล้วครับ โอ้อันนี้ดักเขา นานแล้ว แต่เขาใส่ลืมไว้ครับ อืม ไม่นะดักเรานั่น หรือเปล่า นี่มันดักผมแล้วนี่ ขาดอีกแล้วครับ อืมชัดเลยครับ โอ้พังพรหรือว่าอะไร หนูเหรอรอยกัดนี่ มันขาดเหมือนหนูกัดนะ แต่ทำไมมันขาดง่ายจังเลยอ่ะ เฮ้ย ฟันเหมือนไม่ใช่หนูนะฟัน โอ้สองแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ย เหมือนเดิมเลย โอ้โห หนูเหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ยวันนี้ ขาดเป็นว่าเล่นเลยครับ โอ้ โอเคครับผม โอเคครับผม ยามครบหมดแล้วครับ โอ้ย ขาดสี่ครับ โดน โดนเป็นขาดครับ เฮ้ย เหนื่อยเลยครับวันนี้ ดูไปน่าจะ พรุ่งนี้เช้าน่าจะแห้วครับ ดูไป โอ้ย โอเคครับผม ไม่ได้ยังไงก็ลงคลิปเหมือนเดิมครับ โอเคครับผม พบกันพรุ่งนี้เช้าครับ โอเคครับผม ไป ได้เวลาแล้วครับ เช้าแล้วครับ ทีมงานใส่กาแฟครับ แต่เรา ไปกันเลยครับ ยังไม่ได้สักแต้มเลยครับวันนี้ เมื่อคืนก็ขาดไปครับ สี่ตัวหรือห้าตัวนี่แหละครับ โอ้ย น่าจะพังพรครับ หนูนะครับน่าจะเอาไปกินหมดแล้ว โอเคครับผม ลุ้นกันครับ เช้านี้จะมีแต้มหรือเปล่า โดนแล้วครับหนู โอ้โอเคครับ คิดว่าจะไม่โดนแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกก็ยังชั่วนะครับ ของเช้านี้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับหญ้ายุบยับยุบยับ โอเคครับผมจัดเก็บกันครับ โอเคครับผม เข้าทุ่งหมาเรียบร้อยครับ คิดว่าขาดครับ โอเคครับ ไซส์เดียวกันครับ จะมองไม่เห็นหนูเลยเมื่อกี้ โอ้ ขาดเป็นว่าเล่นเลย โอเคครับผม จัดเก็บก่อนครับผม โอเคครับผม โอเคครับแต้มที่สามมาแล้วครับ เท่ากันหมดเลยครับหนู เนี่ยถ้าเป็นหนูจะอยู่หมดครับ ที่อื่น ย้ายมาใส่เมื่อคืนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจัดเก็บก่อนครับ โอเคครับผมเข้าถุงมาเรียบร้อย มันหมานครับแต้มที่สามครับ เช้านี้ ตัวไม่ใหญ่ครับ เอาละครับแต้มที่สามสี่ครับ ตัวเท่ากันเป๊ะครับหมดเลยครับ ตัวใหญ่เขาเอาไปกินหมดแล้วครับ โอเคครับผม จัดเก็บก่อนครับ ต้นเพิ่ม โอเคครับผมใส่ถุงหมานครับ ถ้าถุงรุ่นนี้มันไม่น่าขาดนะครับ เมื่อคืนนี้ น่าจะเจอพวก รุ่น ไม่เข้าครับ ดูไป โอเคครับผม ครับโอเคครับผม ยกกับดักครบหมดทุกหลังแล้วครับ ได้มาสี่แต้มครับเช้านี้รุ่นเดียวกันหมดเลย เมื่อคืนน่าจะพังโพลนแต่พังโพลนไม่น่าจะมีรอยกัดนะครับ เสียดาย โอเคครับผมไปที่รถกันครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอทุกคนทุกทุกคนทุกท่านที่รับชมก็ ขอให้ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอบคุณที่รับชมช่องเล็กๆครับผม ขอบคุณมากเลยครับ